สวัสดีครับผมสวัสดีครับชาวโลกสวัสดีครับผมเป็นน้อง เอฟ ซี ครับผมทุกคู่ทุกคนนะครับผมนะตะวันออกตะวันออก <laughs> ตะวันออกเจงใต้เหนือนะครับผมนะฮะตกแรงมากับปะกันเหมือนเก่าครับผมนะยะกำกิ๋นกับอ้ายอ๊อดครับผมวันนี้มาพอนี่ครับใกล้ๆครับ
Rungrod Channel
เอาละพี่น้องครับมาได้ปลานวลจันทร์มาสองตัวครับพี่น้องครับนะครับวันนี้หมอผมจะแยะอย่างกินนะครับผมนะลาบกับกินมันนะครับผมนะก้อยกับกินมันละซ่ากับกินมันละวันนี้ยังกินเนี่ยนึ่งนะครับพี่น้องครับง่ายๆครับแต่มันกับกั้งนักสุดยอดอะปลานี่นะครับผมเราก็แจ๊ะขูดเกล็ดแล้วก็มาแจ๊ะแจ๊ะออกแจ๊ะออกแล้วก็เอามาซอยหั่นมันทีๆหั่นตัดก้างนะพี่น้องครับแล้วก็เอามาประกบกันที่ไม้เราไปนึ่งครับพอเราว่าจะมีก้างก็อ่ะติดตามกันพี่น้องครับเอาละมาพี่น้องมามาอาจจะมาแล่ครับผมแล่เอานี่ออกวิธีแล่ปลานะครับผมนะฮะผมกับบัจ้างครับ <laughs>
มันตายยังลูกมันตายยัง
อันนี้เยอะครับพี่น้องตัดตัดตัดจีนเนาะ
ไปที่ที่
ไม่เห็นลูกป่าเลย
การแล่ การแล่ปลาเนี่ยถ้ามีดบอกคมไม่จบเลยครับพี่น้องครับผม
เจ้า
เคสมากินข้าว มาเร็วเร็ว
ดื้อเหรอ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 ดื้อหรือว่าไม่ดื้อ
ไม่เห็น
นี่พี่น้องครับ
เป็นอะไร
ตรงนี้มันนั่งตรงนี้อ่ะมานั่ง
ข้าวกับปลาทู เอาไว้น้อง มานี่อย่าหันมานี่สิ เอากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
จะกินนะ
กินว่า
จะกิน
นี่ครับพี่น้องนี่เป็นไงเป็นไงฝีมือแบบขี้บะโลเลยครับพี่น้องครับ <laughs> อ่ะสวยๆงามๆพี่น้องครับผมโอเคแล้วเนาะ
นี่จะไม่เลือดเหรอเฮ้ยเอาอันนี้
วาซาบิจิ้มเนาะ
ต้องสุด
อุ้ยตกจุก
มันหมดลำปะ
ๆต้องที่มันกำลังจะดิ้นเลยนะ
อืม เนื้อมันแดงเนาะนั่นน่ะมันจะหวานเนาะ
เนี่ยแบบคนจีนเนี่ย เขาจะปุ๊บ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 ปัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บกำจมน้ำมันฟูด ผิดพลาด นี่ตะงับตะงับตะงับสุด
เกณฑ์เดี๋ยวเล่าเขาจะหก
เหล้านี่ ทำหม้อคว่ำไม่เป็นไรถ้าเหล้านี่ เหนื่อย
นี่พี่น้องครับปัทธนา
ยังเปลี่ยนเมาเหล้าตัด กำขวดเหล้าอีตาเว้ย ปุ๊บ เหล้าบัดแตกหน้าผากแตก
มาละพ่องบริการจะดีแม่ครัว
ลูกเจดีแม่ครัวมาแล้ว
สุดยอดครับพี่น้องครับปัตตาตา ป่าชีอุยครับพี่น้อง สุดยอดครับผมมาแก้ขาวสักหน่อยสายตัดกลางครับ
นิ่งเลย
เล็กเกินแล้ว
มัน
เด็กกันเนาะ
มันเหลวปะ
ไม่เอากไม่เอาก ไงนุ่น
มันถึงปุ๊ อันนั้นมักจับ
ง่ายเลยก้าง
อืม
เออ
ทำไมไหนอืม อืม มันเลยอ่ะ
จัดถัดพี่น้องครับ
เยอะนะ
เป่าโจโลโอครับพี่น้องครับอ่ะวางปั๊บ
นี่ก็กูนะเนาะคือเนาะ แลกคำตัวแล้วเก็ตเป่าทำอีกอย่าง
ไปกินยัง
เหมาะกอจะนั่นนี่
กินแล้ว
ไป
ตัก
อยากเอาแถบ
คำเดียว
มาจิ้มสามรสคู่
กล้วย
เอาอีกคำเดียว
อีกแล้ว
อีกคำเดี๋ยวไปตักมาให้เร็วๆ
เมนูช่วงนี้ปลาเปิดอย่างก็ทำบ่อย
อีก
จิ้นหมูกับลาบไปวันนั้น
ไม่อยาก ตักอีกอ่ะอยากกินแถว
ของปลากับจัดไปแล้ว
ของปลาก็จัดไปละงูเงือก็จัด
กล้วยอ่ะ
ปีนี้
ไปละเอาไปยืมไม้กลมา
มันกลนกลดินให้กลนมา
มันจะโดนนู่น เอาแม่เอาให้เอา กินสิ อย่างนั้นเลย ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นละ
อุ้ยแม่อยากกินอ่ะ
ในเมื่อจะนึ่งละ
จะได้ไม่ใจแข็ง
เนี่ยมาแต่คืนน่ะ
อืม
แม่
ครับผมพี่น้องมาครับมานี่ครับ
กำลังอยาก
อันนี้นะครับผมนะเอาไปล่างนะครับผมนะ
ไอ้นึก
ล่างมันจะล้างล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะครับผมเอาจากควักเอาคนไหนอย่างมึงออกหมดแล้วนะเอาไปล้างน้ำเกลือออกนะฮะเหงือกนี่ก็ล้างให้ดีๆนะพี่น้องครับนะฮะล้างให้เอาหินเอาทรายออกหมดครับผมเนาะเจอ่าล้างน้ำเกลือนะครับผม
ลากแขน
เดี๋ยวเราจะมามักครับพี่น้องครับ มาฟังนี่ครับพี่น้องครับนะ อันนี้ เครื่องมักเขาจะมีอย่างมากมายนะครับผมนะฮะก็จะมีนะครับผมสูรสน้อยหนึ่งนะครับผมขนอผมเออรสดีผมมีเอาเจ๊ขนอก็ได้ครับพี่น้องนะนี่นะขนอนะครับหนึ่งเออก้อน เออกึ่งก้อนนะครับผมน้ำมันหอยแล้วก็ซอสนะครับผมนะซอสปรุงรสเนาะ อันนี้ครับผมมาขยิมขยี้ด้วยกันนะครับผมเนาะ ง่ายๆครับผมนะรสนี่ครับผม มันเดือดบนคำนะครับเนาะ ก็เลยแบบย่างกันง่ายๆครับพี่น้องครับมา ดูกันต่อไปครับพี่น้องครับ หาแยมกันพูดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเอามากับพี่น้องครับ เอามักในตัวปลาครับผม นะฮะ เอามักไปเลย สูตรเร่งรัดนะพี่น้องเด้อนะ อ่านี่เราจะมักไปครับพี่น้องครับ วันนี้มือเดียวครับผม มือเห็นอันนึงก็เอาไว้อันกำกล้องพี่น้องครับได้กดได้เพ โอ้จับมาเตอร์ครับนะ เปิดกล้องไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับมา นี่ครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ คิดว่าน่าจะได้ตีได้ตังค์แล้วครับพี่น้องครับผมนะ นี่ มาพี่น้องครับได้เวลาปูแล้วผมนะนะฮะ ผักกาดนี่เขาก็เป็นล่าง น้ำเกลือเจนน้ำเกลืออ้าว พี่น้องครับ นี่ต้องวุ่นวายมันนะพี่น้องเนอะ นี่นะพี่น้องครับมาจะฮือพอเนอะ ได้เวลาจัดเลี้ยงแต่งจานละพี่น้องเด้อ นี่ เอาพอกันใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับอ่ะ โอเค อ่ะ จัดไปครับ ผักติดเหลือครับพี่น้องครับ แบบโหดไล่เลยพี่น้องเด้อ
ลงมากินเกี๊ยวเลยลูก
<laughs> มันนี่อันนึงป่าแบบซาดิสเด้อพี่น้องเด้อ เอาละ
สวยงามอลังตา
<laughs> ฝาอยู่ในฝา ครับเอาฝามาปิดครับ อ่าฝาปิดครับพี่น้องครับ อ่าโอเค
เดี๋ยวเปิดแก๊สตั้งหม้อแล้วครับเนาะ ใส่ จะไข่ขาขมิ้นครับดับขาวน้อยๆเนาะ ดับขาวให้น้อยครับ อืม เนี่ยใบมะกรูดสดๆครับเด็ดมาจากต้นเลย อืม กรอบน้อยครับเนาะ แดดช่วงนี้มันหน้าร้อน
มะกรูดเนาะเด็ดมาก็เดี๋ยวแห้งเงี้ย
<laughs> โอ้ช่วงนี้หน้าร้อนครับอืมใส่ไว้ได้ครับนี่
อ่าพี่น้องครับ กันว่ามันเดือดละกาก็โยงใส่ครับพี่น้องครับ อ่าปล่อยไว้เนี่ยครับผม ที่เหลือ ยกกันไปครับผม <laughs> มาโอ้ย
โอ้
จดจดครับพี่น้องครับ
ไอ้สุดยอดครับเนาะ
ครับหนึ่งแบบบ้านๆครับผม
โอ้ปิดแค่ก่อนปิดกันนะครับ
อ๋อ โอเคครับ
อืม
เป็นแม่มั้ยแต่นี่
นี่นะ เอาละครับไปไปนั่งเนาะกันนี่ก็ได้เวลาจิ้มนั่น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 
พอจิ้นมันตั้งไหนแล้วมันเป็นยังไง
อ่าถ้าเอาลองดูกันเนาะโอ้
ลองเปิดพอเราไปน้องเนาะ
อืมถ้าถ้าถ้าโอ้เนาะ ชิ้นขาวโจ้โพครับเหมาะนี่นะ อืมพอใกล้ๆเนาะ อืมสุดยอดครับ เนาะ
เก็ตมันนี่
ลองจิ้มเลยเนาะ
จัดครับพี่น้องครับจัดจัดเลยอย่าได้เสียพี่น้องครับผม
อ๋อเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืมโอ้โห
การได้มีเพื่อน
อืม เนี่ยเนี่ยนี่ไงเนี่ยอืม
รับลูก
อืม
ยกกันเด้อผีกล้าผีเขากันเด้อ
อืมโอ้โหลืมครับนะ อืมนี่ครับ ต้อง เรื่องผีธาตุก่อนครับ
พ่อครับ ผมแชร์แพ็กเกจเน็ตมือถือให้นะครับ พ่อกับแม่โรโน่เล่นเน็ต
ว่า
เนี่ยครับเออหัวใกล้ครับเนี่ย
งานนู้นขึ้นไป
อ่ะขอพอใกล้ๆกันนะพี่น้องเด้อ
อืมนี่ครับ อืม
ออกไปนอกบ้านบ้าง
จ้ะพอได้ครับอืม
ได้อยู่กับธรรมชาติ
จัดเลยครับอืม แล้วเนาะ
ได้เปิดใจ
อืม
บอกความรู้สึกมาเลย
อืม
มันนุ่มลึกอะ
จิ้นนุ่มครับ ล้ำ
มีก้างก่อ
นอกก้างแบบนี้เลยครับบอกว่าใช่แล้ว
เพราะว่าอย่างมีก้างอะ
อืมผมหั่นตัดกลางไปแล้วครับ
หลังจากหมอมีก้างแล้วความรู้สึกต่อไป
อืม
เนื้อปลาหวาน
เนื้อปลาเนี่ยมันกลมกล่อม ละลายในปากครับ
สุนัขสุนัขพิเศษแหละ
<laughs> อืมสุดยอดครับ มากะล้ำครับเนาะ สูตรนี่สุดยอดสุดยอด
พอใกล้ๆกันครับพี่น้องครับ
อืม
แต่มันเหมือนโมกโมกมันออกอย่างแบบงวดนี่